สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Thai Military Insight วันนี้เรามาพบกับรุ่นใหม่ล่าสุดของ Isuzu D-Max ปี สองพันยี่สิบห้า ในไทยซึ่งมีการอัปเดตทั้งภายนอกและขุมพลังใหม่มาดูรายละเอียดกันครับ เริ่มกันที่งานดีไซน์ภายนอกของ D-Max สองพันยี่สิบห้า สิ่งแรกที่สังเกตได้คือกระจังหน้าใหม่แบบ สาม มิติพร้อมตกแต่งด้วยสีดำเมทัลลิกและดำโครเมียมทำให้ภาพรวมดูแข็งแกร่งมากขึ้น ไฟหน้าแบบ Bi-LED พร้อมชุดไฟเลดสำหรับการขับขี่เวลากลางวัน Daytime Running Light ทำให้มองเห็นได้ชัดเจนยิ่งขึ้นด้านหน้า กันชนหน้ามีดีไซน์ใหม่มาพร้อมกับช่องดักอากาศใหญ่ขึ้น เสริมบั้นท้ายด้วยไฟท้ายแบบ LED ดีไซน์ Triple Wing ที่ดูทันสมัยและสะดุดตาด้านข้างมีบันไดข้าง Side Step และหลังคามีราว Roof Rail ให้ดูพร้อมลุยสำหรับขนาดตัวถัง D-Max สองพันยี่สิบห้า เวอร์ชันไทยระบุว่ายาว ห้าพันสองร้อยแปดสิบ มิลลิเมตร กว้าง หนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดสิบ มิลลิเมตร และฐานล้อ สามพันหนึ่งร้อยยี่สิบห้า มิลลิเมตร พูดง่ายๆ ก็คือดูใหญ่ขึ้นและดูแข็งแรงขึ้นแต่ก็ยังคงรูปลักษณ์ที่ รถกระบะพันแกร่งของ Isuzu ไว้ครบถ้วน ด้านสมรรถนะรุ่นเครื่องยนต์ใหม่ที่น่าสนใจมากคือเครื่องดีเซล ขนาด สองจุดสอง ลิตร รหัส อาร์ แซด สี่ เอฟ ซึ่งเปิดตัวในไทยเมื่อปลายปี สองพันยี่สิบสี่ สำหรับ D-Max และ เอ็ม ยู เอ็กซ์ เครื่องยนต์นี้ให้กำลังสูงสุดประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบ กิโลวัตต์ ประมาณ หนึ่งร้อยหกสิบสาม แรงม้า และแรงบิด สี่ร้อย นิวตันเมตร ตั้งแต่รอบ หนึ่งพันหกร้อย สองพันสี่ร้อย รอบ นาที ก่อนหน้านี้ D-Max ใช้เครื่อง หนึ่งจุดเก้า ลิตร ซึ่งพลังและแรงบิดน้อยกว่าดังนั้นรุ่น สองจุดสอง ลิตร จึงน่าสนใจทั้งในด้านอัตราเร่งและความประหยัด รายละเอียดอัตราประหยัดน้ำมันอย่างเป็นทางการไทยนั้นยังไม่ระบุแบบกิโลเมตร ลิตร ชัดเจนแต่บริษัทระบุว่าลดอัตราการเติมน้ำมันได้กว่า ประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์เมื่อเทียบกับรุ่นก่อน หนึ่งจุดเก้า ลิตร สำหรับความเร็วสูงสุดตัวข้อมูลจากแหล่งต่างประเทศระบุว่าเวอร์ชันยุโรปของ D-Max มีความเร็วสูงสุดราว หนึ่งร้อยแปดสิบ กิโลเมตร ชั่วโมง ดังนั้นในสภาพจริงไทยอาจอยู่ใกล้เคียงกับตัวเลขนั้น แต่เนื่องจากเป็นรถกระบะบรรทุกและใช้เครื่องดีเซลแรงบิดสูง ไม่ใช่รถซิ่งจากความเร็วใช้งานจริงอาจอยู่ที่ราว หนึ่งร้อยหกสิบถึงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบ กิโลเมตร ชั่วโมง ขึ้นอยู่กับสภาพถนนและน้ำหนักบรรทุกครับ มาดูข้อมูลด้านราคาในไทยกันบ้าง สำหรับเวอร์ชัน สี่ ดอ แคป สี่ ที่เปิดเผยมาก่อนหน้านี้ราคาเริ่มต้นราว เจ็ดแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาท และสูงสุดขึ้นไปถึงราว หนึ่งล้านหนึ่งแสนหกหมื่นสี่พัน บาทสำหรับรุ่นท็อปเครื่อง สามจุดศูนย์ ลิตร แซด พี แอท Pick Up สำหรับรุ่นเครื่อง สองจุดสอง ลิตรใหม่ Highlander สองจุดสอง ดี ดี เอ็ม แอท ราคาระบุราว หนึ่งล้านหนึ่งแสนสามหมื่นเจ็ดพัน บาท ดังนั้นถ้าคุณกำลังมองหารถกระบะรุ่นใหม่ที่อัปเดตทั้งดีไซน์ ภายนอกและเครื่องยนต์รุ่นนี้ถือว่า คุ้มค่า ในภาพรวม สรุปก็คือถ้าดูแง่มุมภายนอกการอัปเดตดีไซน์ช่วยให้ D-Max สองพันยี่สิบห้า ได้ภาพลักษณ์ที่ทันสมัยขึ้นดูแข็งแกร่งขึ้นในแง่ของสมรรถนะเครื่องยนต์ สองจุดสอง ลิตรใหม่ให้แรงบิดสูงและอัตราการสิ้นเปลืองที่ดีขึ้น และด้านราคาแม้จะสูงขึ้นจากรุ่นก่อนบ้างแต่เมื่อดูองค์รวมแล้วถือว่ามีค่าคุ้มค่าสำหรับผู้ที่มองหารถกระบะที่ใช้งานได้หลากหลาย ทั้งลุยทั้งใช้งานทั่วไป หากคุณต้องการผมสามารถหาข้อมูลเพิ่มเติมในรุ่นย่อยต่างๆเปรียบเทียบออปชันหรือหาข้อมูลอัตราสิ้นเปลืองจริงในไทยให้ครับ ยังไงอยากให้ช่วยอะไรเพิ่มเติมไหมครับ